สบายดีตอนเช้าพี่น้อง วันนี้เขายังอยู่ในป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เขานอนอยู่ในป่าอีกคืนหนึงมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นายพรานเพิ่น สองคนน่ะไปจนสอดแจ้งพี่น้องยังบ่ทันมาอยู่ แต่ว่านายพรานผู้หนึงก็ ไปไปแล้วตอนสามโมงพี่น้องเฮาก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเฮาก็สิไปลัดต่อเลยพี่น้องไปหาลัดเช้า ก็เฮาวางแผนการไว้ว่าเฮาถาทีมงานเฮามาแล้วหานายพรานมาแล้วเฮาสิได้ย้ายบ่อนได้พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเฮานอนนี่คืนหนึงเลยพี่น้อง นอนในตูบพี่น้องคืนนี้ มานำกันนะทีมงานสี่คน นอนนอนสองคนพี่น้องว่านายพราน นายพรานเป็นสองคนนี่ ก็ถือเขาปั้นหนึ่งไปเลยพลปั้นเลยพี่น้องไปก็แจ้งเลยยังไม่ทันมาพี่น้อง แต่เจ็ดโมงเลยเข้าไป หาหลัดยิ่งชัดไงนะ เอากันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแล้วเขาไปหลัดกันเลยพี่น้อง เพราะว่ามือฟ้ามือพ้นเลยพี่น้องเด้อมันก็ แน่นอนว่าคืน เอ้าพี่น้องหลังจากเฮาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแล้วแล้วก็ เอาสิไปหาลัดเช้าได้พี่น้อง พุ่นละเอาสิเลาะพุ่นละ พี่น้องหากระหอกกระแตเลยหาลัดยิงหมูป่าเลยนะพี่น้องโอ้ยพี่น้องนายพรานฮากะมาไปคืนนี่เป็นไง
เลยเอ้ยบ่ได้เลย
เอาแล้ว <laughs> ฮากะมาพี่น้องเฮ้ยปลาตัวยอมรับอยู่ บ่เจอยังเลยเนาะ
เจอยังเลย
เออ อย่ามัน ยังถ่ายอีกสองคนไป เฮาก็มาก็บ่ได้ยังเลยบ่เจอยัง เออมาอะไรพี่น้องนายพรานเพิ่นยังอีกคนนึงอีกถ่ายอีก เป็นไงบ่เจอยังเลยบ่ขึ้นนี่
อ๋อ
โอ้เห็นบ่ เก่งพี่น้องเพิ่นไปยอมรับอยู่ บ่เจอยังพี่น้องเพิ่นไปก็ได้ ฮะบ่ได้สุดนี้ก็สุดหน้าอีกนายพรานเนาะ
นาย
อืม
แกมือแกมือ
พี่น้องมาแล้วนายพรานเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นไป เฮาก็มาแล้วยังยังอีกผู้หนึงพี่น้องยังถ่ายอีกผู้หนึง อ๋อ เป็นไง น่า บ่ได้แล้วเช้าจ้ะบ่ โอ้ โอเคโอเคโอเค โอ้ทักก็มาพี่น้องนายพรานเพิ่นไปแต่สามโมงนี่พี่น้องมาครบมาเลยนายพรานเฮาคือเก่าพี่น้องประมาณได้แต่นกพี่น้องนี่ คือเก่าอีกสัตว์ใหญ่ก็ เจอมันอยู่แต่บ่ได้มันพี่น้องบ่ได้ยิงมันมาครบมาแล้ว ทีมงานเฮาว่านายพรานเฮาอะนะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าชุดเอาชุดนาเองพี่น้องชุดนามันต้องได้ เอานายพรานเนาะมันบ่เหนือความพยายามเนาะ นี่พี่น้องอาหารเฮารอบเช้า ปิ้งนกปิ้งหนูวายนำพี่น้องมานี่ ปิ้งหนูวายปิ้งนก แล้วก็ นี่อู้ปลา ต้องลมอยู่เบาเลยเดือนเนาะ
โอ้ลงขนาดเดินนี่เหมือนนั้น
เดือนสิบสองยังพ้นยังตกบ่เคยเห็นจักที นี่อาหารรอบเช้าพุ่นนี่ปิ้งนกพี่น้องนี่
นกนูไว้
เออหนูวายพร้อมปิ้งหนูวายพร้อม โอ้สุดยอดมื้อนี้เนาะ นี่พระธาตุนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ตกลงไปหนูเนาะ ลายแล้วพูด เอ้าสดแม่เลย จะยอมมันได้สดมาได้เลย
น้ำน้ำแห้งแล้วน้ำทนทานแห้งแล้ว
ไม่ได้นะเนาะ กินมันอยู่ป่า
ใส่น้ำมันพูด ใส่
กินข้าวแล้วเขาสิได้ย้ายบอนนี่พี่น้องนายพรานมันว่าจะพาไปต่ออีกมื้อนี้ สิสิเลาะลงลุ่มหมดแล้วพี่น้อง ไปไปไปจนจะยิ่งพี่น้องว่าง่ายๆซะ นายพรานเพิ่นเว้านะ มื้อนี้บ่ได้สัตว์ใหญ่พี่น้องกิน ปลากินนกไปก่อนมื้อ แล้วได้พาเข้าแล้ว โอ้ ไว้อะไร โอ้พี่น้องเขายืนอยู่เทิงเลิกเลยไหน หกสิบกว่าเมตรไปเลยพี่น้องเอ้ยโห อันนี้สิเป็นตาตะแว่นนะพี่น้องเด้อตาตะแว่นภาษาเราเทิงว่าตาตะแว่นภาษาลาวว่า ตาหัวสิงไข่ เอ้าพี่น้องหลังจากเฮากินข้าวเช้าแล้วทางนายพรานเฮาก็สิเก็บเครื่องเก็บของสิได้ย้ายบ่อนพี่น้องไปอยู่บนไม้มื้อนี้ เพราะว่าอยู่บนนี้มันบ่มานเลยพี่น้องก็มานอยู่พอพอแต่ได้กิน แล้วสิเลาะลงลุ่มอีกบัดนี้ครับนายพรานเพิ่นเคียมมาเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาได้ย้ายบ่อนเลยบัดนี้ นายพรานเพิ่นย่างก่อนนะบัดนี้ ไปบนไม้อีกพี่น้องพูดนายพรานเพิ่นย่างก่อนนะ โอ้พี่น้องย่างมามาเจอตัวเก่าตัวตัวเก่าเขาจะเฮิงบ่นายพรานนะ
แม่น
โอ้
โดนแล้ว
แต่กายขึ้น มาเจอตัวเก่าเขาพี่น้องตัวเก่ามาเลย เขาก็มาหากินเลยพี่น้องไอ้แถวนี้
ใส่ ก็แบบนั้น แล้ว
ตับอิดนายพรานว่าสิพานอนบนนี่พอดี บอกว่าสิไปนอนอยู่เทิงมันสบายนายพรานเพิ่นบอกนะพี่น้องพอดีเพิ่นสิเอา ผ้าบัดของผ้าบัดนี่เป็นผ้าบัดของผู้นั้นเพิ่นเพิ่นมานอนสุดก่อนเพิ่นมานอนหาเห็ดนะพี่น้อง เราจะเอาผ้าบัดสิขึ้นเทิงไปแล้วบัดนี้เพราะว่าญาติฝนตกพี่น้องยามนี่ นายพรานมันก็เลยเอาเอาพี่น้องหลังจากเฮาย่างมาไกลๆแต่เฮาย้ายบ่อน นายพรานว่าสินอนบ่ได้แล้วนายพรานกำลังเตรียมบ่อนนอนพี่น้อง เพราะเฮาสิใช้ชีวิตนี่นี่อีกคืนหนึ่งกับนายพรานเพิ่นนะ หลังจากเฮาแบกแป้งบอลอยู่บ่อนนอนแล้วเฮาก็สิได้ แยกกันไปหากินพี่น้องสิย้ายกันไปคนละทางในสี่คนนี่บ่ได้มันมืดบ่ได้จะมาเจอกันอยู่บ่อนพี่น้อง โอ้ เยอะมันเอ้า คนหนึ่ง ญาติเนาะ
นี่เชือกเชือกง่ายๆมันนักน้ำมันขาด นอนกำลังสภาพจ่อจ่อ มัดตัวนี้ บ่ขาดดอก
แป้งมันจะ
อ้าวมันไม่คือเลยโอ้ย เร็วลุกเลยนี่
เออ ว่าแดงนะเผ็ดเด้อ
โอ้มันพลาดมันอายเอ้ยบ่ได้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 ป้าป้าป้าเชือกมันได้มันนักน้ำขาดตุ๊บ
ฮะ
ป้าเชือกน้อยมันขาด
เราตะต่ำ
มันนักน้ำขาดตุ๊บมันตัดตั้ม
เออน้ำมันไหลลงโลด
แบบนี้นะ
เอาพี่น้องเอ้ยมาแรกบอลนี่แหละนายพรานสิพามาเอ้าบอลเก่านี่บอลนอนบอล นอนบอลใหม่อีกมื้อนี้
หาปืนก่อน
แต่ว่าบอลทางเก่าบอลเขาอยู่มันเก่าแล้วแต่บอลเฮาบอลใหม่ <laughs> เอานอนวันนี้มีเฮามาเฮาย้ายจากห้วยใหญ่ไว้พี่น้องเพราะว่าเฮามาห้วยน้อยบาดนะ เอาพี่น้องหลังจากเฮาเก็บบอนนอนพักบอนพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว เฮาสิได้แยกกันไปหาลัดแรกคือเก่าได้พี่น้องมื้อนี้ ว่าสิแยกกันได้สี่คนไปคนละทางพี่น้อง เฮาเลาะมาไกลพี่น้อง ก็มืดฟ้ามืดฝนใหม่ล่มก็ล่มพี่น้องเอ้ยแห้งลีลอ พุ่น ล่มคือเก่าแต่เช้าบ่ล่มพี่น้อง มาตกกัน สองสาม โมงแรกมันล่ม เขาขึ้นมาหอดทางภูสูงๆพี่น้อง มาเจอทับบนตาพานเขามาหากินนะพี่น้อง เขาก็ได้ได้เลย คือได้ตัวแล้วนะกาบัง นี่สงสัยได้แล้วอีมุมนะเขาได้ ไพ่เขาดังเห็นบอกพี่น้อง ก็อุบเขานะ จุบในพานใหญ่เขานะมาหากินเถอะ นี่พี่น้องเขาเลาะขึ้นมาถึงโผล่เลย อันนั้นมาเจอคือเขาเบาแล้วตูในพานเก่าเขาไปหาอยู่หากินนะ บอกพี่น้อง เขาก็ไปตลอดเขียนนี่ พี่น้องหมดเลยมันกินหมักบกหนูวายพี่น้อง พาตัว บอกพี่น้องหมดเลย หมดเลยพี่น้อง เมื่อแรงเขาสิมาการมัน เห็นบอกพี่น้อง ทั้งหมูทั้งเหม็นทั้งนูวายกินหมดเลยเนี่ย โอ้ยเสียดายแถวเขาอยู่นี่พี่น้อง มีแต่นูวายกินหมดมักบกว่ะ นูวายหมดเลยมันกินพี่น้องเอ้ย เมื่อแรงเขาสิมาการพี่น้อง จนขำมาพี่น้องเอ้ยตะผ่านเพิ่นมาก่อนเลย พุ่น
มันจะปาตัวนึง เห็นมอง
อันใดโชคอยู่บ่
โชคในกระเป๋าตัวนึง
โอ้คนได้ไก่ปลาตัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ครั้งแรกครั้งแรกขนาดนี้ พี่น้องคนได้ไก่ปลาตัวหนึ่งมันไข่อยู่ เดือยมันเมืองพล
การเสีย
ฝนตก พานายพาดมามาพี่น้องนายพาดเขายังยังสองคน ยังไปพี่น้องเอ้ย ว่ามันนี้เฮาสิแกงไก่ป่ากินมื้อนี้ แกงไก่ป่ามื้อนี้บ่ได้ยังมื้อนี้ไปลักก็บ่ได้ยังพี่น้องคือเก่า โอ้พี่น้องนายพาดมาเลย นายพาดมาแต่การพี่น้อง นี่พี่น้องมันนี้แกงไก่ป่าเลยพี่น้องเด้อแกงไก่ป่าก้อยไก่ป่ามื้อนี้ อาหารดีอยู่มื้อนี้
กับยอคัง
ผมเอาสิกินก่อนเป็นนายพรานสองคนยังบ่ทันมาพี่น้อง นี่ใบนะ
ที่ก้นเขา จะเข้ามาจะมากินหลัง
อืม
โอ้เขาก็ยังหอนอยู่นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อาหารแขกตัวนี้ได้ลาบไฟป่าอย่างนี้
เออ ไปกินนะ
อ้าวเขากินน้ำไม่ได้เลย
อืมไปขัง
มีดีมีแห้ง
มาพี่น้องมากินข้าวแรกน้ำกันอีกนี่มื้อที่สองก็อยู่ป่าพี่น้องเอ้ย กินก่อนกับนายพาดมาสองคนมาไว้นะ ยังสองคน อืม ก่อยพายหนึ่งแกงพายหนึ่งพี่น้องไก่ปลามา
อืมโอ้โหขมสมองหมูบ่ลองมั้ยอือหือขมอืมขมขมขมจำอืมอยู่จำบีเลยจำบีผ่านโดดว่าบ่คกบีผ่าน
พี่น้องเนาะ ข้าง
อืมผมพักเลย
เอาพี่น้องหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิได้พักผ่อนเด้อพี่น้องดึกๆเอาสิไปการต่อว่าจักสิได้บ่ได้เพราะว่าตาพานเฮาสองคนยังบ่ทันมาเด้อพี่น้อง
อืมกินข้าวปลาเขาหิวแห้ง
เฮาสินอนในตูบแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ <laughs> มื้อนี้สินอนเป็นคืนที่สองมื้อนี้พี่น้องอ่ะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องโชคดีพี่น้อง